สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมนี่ อะไรคะนี่ นี่คือต้นหวายนะคะ ต้นหวาย มันจะมีหนามนะคะหวายที่เขาเอาไปเฮ็ด เอ่อ เฮ็ดตะกร้าสานตะกร้า สาน อุปกรณ์เครื่องใส่ต่างๆนะฟินิเฟอร์นิเจอร์นะจ๊ะ ได้จะมาให้ดูความ แปลกประหลาดของเพิ่นจ้ะนี่ ปกติลูกเพิ่นจะออกหน้าฝนเด้อจ้ะ หน้าฝนนี่จะเห็นลูกเพิ่นสุกเนาะจ้ะ อันนี้ แปลกประหลาดเพราะว่า มาออกลูก เป็นลูก หน้าหนาว พี่น้อง อหย่างก็เปลี่ยนไปเนาะสมัยทุกมือนี่ ดูสิคะ เออแปลกเนาะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยจ้ะนี่น้ำเยอะมาก เนี่ย ดูน้ำ ก่อนจะจับเขาก็ต้องเอา ที่เขาเอาไปทำเนาะบางคนเขามาตัดที่เอาหน่อไว้เอาอะไรไปแกงก็ได้จ้ะ สามารถทำอาหารก็ได้ ลูกก็ทานได้นะคะ ลูกหวายก็ทานได้ เมื่อมันสุกแล้ว จะออกรส หวานหวานฝาดฝาดนิดนึง นี่จ้ะ สามารถทานได้จ้ะ แต่ว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าเพิ่นมีหนามเนาะค่ะ ก่อนจะใช้ ก่อนจะจับก็ต้องเอามีด หรือว่าพร้า ถากถากน้ำเพิ่นออกก่อนเนาะค่ะ ค่อยตัดออกมาจ้ะ นี่คือต้นหวายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ